ที่สามารถยิงระยะ 2,200 หลาได้แบบนัดเดียวอยู่ ตอนนี้ใครทำได้บ้าง
เมื่อไม่นานมานี้ก็เหมือนจะได้ข่าวว่ามีคนเพิ่งจะยิงไปอยู่ นายคนนี้ชื่อบ๊อบลีสแวกเกอร์ จริงไหมไม่รู้ไม่เคยเจอตัวจริง
เขาก็ว่ากันว่าจริง
มีคนเยอะแยะที่ว่าน้ำตาลสังเคราะห์น่ะไม่มีอันตราย มีอาวุธมหาประลัยในอิรัก แล้วก็แอนนานิโคลแต่งงานเพราะความรัก <laughs> มือปืนงานนี้น่ะดวงตก
ยังไงอะ
มือปืนที่ซุ่มยิงป่านนี้ตายไปแล้ว แผนการมันมีหลายชั้นนะพวกที่ร่วมยิงเคนเนดีโดนเก็บหลังยิงแค่3 ชั่วโมง ศพก็ถูกเอาไปฝังหรือไว้กลางทะเลทรายแถวเทริงกัวนูนนะ
นี่พูดจริงหรือมั่วนิ่มเนี่ย
จะดูพลั่วไหมล่ะ
แล้วนอกจากนายคนนี้ล่ะ มีใครอีกไหม
มีคนหนึ่งที่รัสเซียโดนจับขังลืมไปแล้วล่ะ ที่ฝรั่งเศสอีกคนแต่ตายแล้วล่ะ แต่เมื่อก่อนมีอีกคน ตอนนี้วางมือไปแล้ว ไอ้หมอเนี่ยมันโหดเข้าใส่เลยล่ะ พี่แกไม่ชอบยิงให้ตายชอบยิงให้เจ็บ ทิ้งให้พวกของเหยื่อมาช่วย แล้วก็ล้างบางตลบเหยื่อรายเดียวแต่มีตายสี่ ทั้งผู้ชายผู้หญิงเด็กมันฆ่าไปเป็นร้อย ฝ่ายตรงข้ามอยากเก็บมันยังแรงตีวงล้อมจนมันต้องหนีไปซ่อน อยู่ในตึกร้าง6 ชั้น พวกศัตรูฉีกแผนกลยุทธ์เรียกหน่วยอาวุธหนักมาเลยทีเดียว ถล่มตึกเลยทั้งบล็อกกลายมาเป็นศพอยู่ในซากตึกบางคนว่ามันคลานออกมา บางคนก็ว่าตายเพราะไม่มีข่าวจากมันอีกเลย
กรรมของกู
อะไรอะ
ฉันเคยเจอไอ้หมอนี่
ไง โลกไม่เป็นอย่างที่เห็นใช่ไหมล่ะจ๋า
ถูกต้อง
ก็จงจำเอาไว้นะเมื่อไรที่เราคิดว่ารู้ทันคิดสมัย